กล่องสุ่มที่แม่วาดฝันให้นะคะสองตัวนี้ไม่เกี่ยวออกไปก่อน นี่คือกล่องสุ่มที่แม่วาดฝันให้มานะคะเดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่าแต่ก่อนอื่นต้อง ขอบคุณแม่วาดฝันกันนะคะขอบคุณค่ะ มาแกะกันเลยดีกว่า เราต้องแกะตรงนี้ออกก่อนนะทุกคน ไป มันไม่ออกให้อ่ะ ไอ้ไงไปแล้ว แล้วเรามาเปิดลุ้นกันเลยดีกว่าแต่ว่าหนู มีตัวนี้แล้วนะคะทุกคน อยากจะได้ เอาจริงๆอยากได้ทุกตัวเลยแต่ว่า ทุกตัวที่ตากิ้ง มาเปิดกันเลยดีกว่า เราจะยังไม่ดูการ์ด เราส่งไว้ ได้ตัวเดิม <laughs> ไม่เป็นไร แต่เราก็ต้องมาลุ้นอีกว่าจะได้ตากิ้งหรือว่าตาลูกแก้ว แกะทางไหนเนี่ยแกะทางนี้ เดี๋ยวจับจับก่อนดีกว่าจับจับจับ ก็ไม่รู้เหมือนกันสิ จะได้ตากิ้งหรือตาลูกแก้วนะ ได้ตากิ้ง <laughs> อีกแล้ว แต่มีอย่างหนึ่งที่มันไม่เหมือนก็คือตรงนี้ เพราะว่าอันเก่าของหนูเป็น แบบว่า <laughs> น่ารักมากเลยขอบคุณค่ะ